สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครัวสามหมีก็เอาขนมมาฝาก ขนมตัวนี้นะคะเขาก็จะชื่อว่าโดนัทญี่ปุ่นนั่นเอง เจ้าขนมโดนัทญี่ปุ่นตัวนี้นะคะเขาก็จะมีเนื้อนุ่มมากๆเลย ซึ่งไม่ว่าใครกินนะคะ ก็ติดใจความนุ่มของเขา จนต้องกลับมาซื้อซ้ำ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวสามหมี แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะที่ปุ้ยจะพาทำโดนัทญี่ปุ่น ปุ้ยก็จะใช้เครื่องนวดขนมปังยี่ห้อแบร์ตัวนี้ค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำโดนัทญี่ปุ่นกัน ขั้นตอนเขาจะมีไม่เยอะนะ เริ่มจากการร่อนของแห้งก่อน ตัวที่ปุ้ยใช้นะคะ ก็จะมีตัวแป้งอเนกประสงค์ตาว่าว อันนี้จะเป็นแป้งขนมปังตาหง สองตัวนี้นะคะผสมกัน แล้วก็มีผงฟูค่ะ ผงฟูที่ปุ้ยใช้นะคะ จะเป็นผงฟู Double Action ของ Imperial แล้วก็เป็นนมผงค่ะ นมผงที่ปุ้ยใช้ก็จะเป็น Nestle Carnation นะคะ ตอนนี้ส่วนผสมของแห้งของเรานะคะ ก็จะมีแป้งอเนกประสงค์ แป้งขนมปัง ผงฟู แล้วก็นมผง ปุ้ยจะร่อนอย่างน้อยหนึ่งรอบนะคะ หลังจากที่ร่อนเสร็จแล้ว อันนี้เป็นน้ำตาลทราย แล้วก็อันนี้เป็นไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่ที่ปุ้ยใช้จะเป็นเบอร์ศูนย์นะคะ น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า กรัม ส่วนอันนี้เป็นนมที่ใช้ในคลิปก็จะเป็นนมตาหมีนะคะ ห่อสีเหลือง ตัวนมนะคะจะใช้ยี่ห้ออื่นได้ไหม ได้นะคะ แต่ว่าที่แนะนำยี่ห้อนี้เพราะว่าเขาเวลาใส่ลงไปอ่ะ ตัวโดนัทญี่ปุ่นอ่ะเขาจะนุ่มขึ้น ลองดู แล้วก็อันนี้ค่ะเป็นกลิ่นวานิลาของแมคโคมิก กลิ่นวานิลานะคะ จะช่วยทำให้ขนมของเราหอมนวลมากขึ้น ตัวนี้เป็นยีสต์ขนมปังหวาน เวลาที่เราไปซื้อตัวยีสต์นะคะ เขาก็จะมีสองประเภทก็คือเป็นยีสต์สำหรับขนมปังจืด แล้วก็เป็นยีสต์สำหรับขนมปังหวาน ที่ปุ้ยใช้นะคะ เป็นสำหรับขนมปังหวาน เวลาเลือกให้ดูดีๆนะคะ ปุ้ยจะตั้งเวลาเครื่องนวดไปทั้งหมด สี่สิบ นาที แต่ว่าหลังจากที่ปุ้ยตีไปประมาณ สอง นาทีนะคะ ปุ้ยก็จะเพิ่มเนยลงไป เนยตัวนี้นะคะ เป็นเนยเวสโก ปุ้ยเลือกเนยชนิดเค็มมาใช้นะคะ ถ้าเราไม่มีเนยเค็ม ให้เราเติมเกลือลงไปในสูตรนะคะ หนึ่งส่วนแปดช้อนชาส่วนเนยในถ้วยนี้นะปุ้ยก็จะใช้เนยเย็นนิ่ม ถามว่าถ้าเราไม่มีเครื่องนวดขนมปัง ทำสูตรนี้ได้ไหม ทำได้นะคะ สูตรนี้ปุ้ยเคยนวดมือมาแล้ว ใช้เวลานวดทั้งหมด สี่สิบห้า นาที หลังจากที่ปุ้ยใส่เนยลงไปในตัวแป้งแล้ว ปุ้ยก็จะกดให้เครื่องเขานวดขนมปังต่อไปนะคะ เพื่อนๆจะรู้ได้ยังไงว่าขนมที่เราทำอ่ะคือเขาได้ที่แล้ว ขั้นตอนนี้นะคะจะเป็นขั้นตอนการเช็คโด วิธีการเช็คนะคะก็จะไม่ได้มีอะไรยาก ก็คือเป็นการขึงตัวแป้งนะคะ ยืดตัวแป้งออกให้เขาเป็นแผ่นบางๆ ตัวแป้งนะคะที่เรานวดได้ที่แล้วอ่ะ ตัวกลูเตนเขาก็จะแข็งแรง สามารถที่จะขึงอย่างนี้นะคะ โดยที่เขาไม่ขาด เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวปุ้ยจะเอาให้ดู คือเขาจะบางมากๆเลย ส่องกับแสงเราเห็นแบบนี้เลยเห็นเปล่า หลังจากเราได้ตัวแป้งมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เราก็จะจับตัวแป้งให้เป็นก้อนกลม วิธีการจับก้อนกลมนะก็คือจับรวบปลายเขามาตรงกลางนะคะ เสร็จแล้วก็ขยุ้มเขาค่ะ บีบแป้งให้เขาติดกัน เห็นไหมด้านหน้าก็จะเนียนสวย ปุ้ยจะแบ่งเป็นทั้งหมดสี่ส่วนก็คือจะไปผสมสีทั้งหมดสี่สี จะมีสีแดง สีม่วง สีเขียว แล้วก็สีตามธรรมชาติของตัวขนมเอง สำหรับสีที่ใช้ผสมนะก็จะเป็นสีเจล เป็นของเชฟมาสเตอร์สามสี หนึ่งส่วนของแป้งสี่ส่วนที่ปุ้ยแบ่งใช่ไหม เขาก็จะหนักอยู่ที่ สองร้อยสิบ กรัม สองร้อยสิบ กรัม ปุ้ยจะใส่สีแดงหนึ่งหยด เราก็นวดให้เขาเข้ากัน หลังจากที่เข้ากันเรียบร้อยแล้วให้ขึงเป็นก้อนกลม ต่อจากนั้นเราก็จะใช้นิ้วนะคะ จิ้มลงไปตรงกลางก้อนแป้ง เสร็จแล้วก็ใช้ที่ตัดแป้งตัดแบ่งเขา ยืดแป้งออกมาค่ะ เราก็จะได้แป้งเป็นเส้นตรงแบบนี้ หลังจากนั้นก็คลึงแป้งเล็กน้อย โดนัทญี่ปุ่นหนึ่งชิ้นก็จะมีน้ำหนักแป้งอยู่ที่ สี่สิบ กรัม เพราะฉะนั้นหนึ่งเส้นแบบนี้นะคะ ปุ้ยก็จะแบ่งหกชิ้น ปุ้ยบอกก่อนเลยนะคะว่าการแบ่งแป้งแบบนี้แต่ละชิ้นหนักไม่เท่ากันนะคะ ชิ้นหนึ่งไม่ถึง สี่สิบ กรัมนะ แต่ว่าจะได้น้ำหนักที่ใกล้เคียง ในคลิปนะคะ ปุ้ยก็จะมีการชั่งน้ำหนักต่อชิ้นนะ แต่ว่าตรงส่วนนั้นปุ้ยไม่ได้ถ่ายให้ดู หลังจากที่หนึ่งก้อนนะคะ หนัก สี่สิบ กรัมชั่งมาเรียบร้อย เราก็จะจับเขาให้เป็นก้อนกลม ตอนที่เรารวบก้อนแป้งใช่ไหม อย่าให้เขาว่ามีฟองอากาศด้านในนะ ม้วนเขาเป็นก้อนกลม เสร็จแล้วก็บีบปลายแบบนี้ อันนี้คือการบีบปลายปิดนะคะ รวบให้แน่นๆเลย ไม่อย่างนั้นเวลาที่เราเอาเขาไปทอดนะ เขาจะดีดตัวออกมา ไม่เป็นก้อนโดนัทให้เรานะ รวบแป้งเสร็จเราก็เอาเขาไปคลึง ขั้นตอนการคลึงนี่ก็คืออยากให้เขาเป็นก้อนกลมสวยนะคะ คลึงเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวดูใกล้ๆ แค่นี้นะคะ เราก็จะได้ตัวก้อนแป้งเรียบร้อยแล้ว อันที่เสร็จไปแล้วอะคือสีชมพู ส่วนสีที่เหลือก็ทำแบบเดียวกันเลยค่ะ ตัวแป้งนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องเอามาพักในถาดเพื่อให้เขาขึ้นฟู ส่วนตัวถาดอะเราจะต้องทาไขมันบนถาดด้วย ไม่อย่างนั้นตัวแป้งเขาจะติดถาดนะคะ ตอนเราเรียงแป้งลงไปอะให้เขาห่างกันด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องให้แป้งเขาขึ้นฟูประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วปุ๊กก็จะแรปเราก็เอาไปพักเขาไว้นะคะ อันนี้เป็นแป้งที่ผ่านไปแล้วประมาณหนึ่งชั่วโมง ในเรื่องของเวลาพักขนมปุ้ยไม่สามารถกำหนดเป็นเวลาที่แน่นอนได้นะ ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศวันนั้นว่าร้อนหรือเย็น เอาเป็นว่าให้เราลองดูนะคะว่าขึ้นฟูถึง แปด สิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้ได้ อันนี้คือน้ำมันที่ปุ้ยใช้ในการทอดโดนัทญี่ปุ่น ปุ้ยจะใช้น้ำมันรำข้าวคิง ส่วนตัวกระทะนะคะของปุ้ยใช้เป็นกระทะเหล็กนะ จะให้ความร้อนที่สม่ำเสมอมากกว่า ตัวนี้เป็นตัววัดอุณหภูมินะคะ ตัว เทมเพอเรจ อันนี้สั่งมาจากจีนนะ แต่ว่าปุ้ยเห็นใน Shopee มีเต็มเลย ตัวนี้นะคะ ปุ้ยก็จะใช้วัดอุณหภูมิน้ำมันตอนทอด ส่วนอุณหภูมิที่ปุ้ยใช้นะ ก็จะทอดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศาถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา พออุณหภูมิได้ที่เราใช่ไหม เสร็จแล้วเราก็เอาตัวแป้งค่ะ มาเจาะรูตรงกลาง จริงๆแล้วอ่ะเราจะจิ้มรูแล้วก็ใส่กระทะเลยก็ได้ แต่ว่าปุ้ยนะคะจะยืดตัวรูเขาอะค่ะ หมุนๆแบบนี้เลย ให้ตัวรูเขากว้างขึ้น ได้แบบนี้เราก็ใส่กระทะ เวลาที่เรายืดรูเขานะคะ ก็จะทำให้เขามีพื้นที่ในการขยายตัวของแป้ง อันนี้ปุ้ยถ่ายให้ดูนะว่าน้ำมันของเราอะถ้าเขาไม่ร้อนเกินไป ตัวแป้งเวลาลงไปแล้วเขาจะค่อยๆขยายตัวมากขึ้น จะไม่ไหม้ก่อนที่เขาจะสุกนะคะ ส่วนอุปกรณ์ในการทอดในคลิปของปุ้ยก็คือจะเป็นตัวไม้ตัวนี้นะคะ เป็นไม้สำหรับเสียบลูกชิ้นขนาดเบอร์ใหญ่ สองอัน หรือว่าถ้าใครไม่มีนะคะ จะเป็นตะเกียบก็ได้ ปุ้ยใช้เวลาทอดข้างละประมาณ หนึ่งนาทีครึ่ง แล้วก็กลับด้านทอดอีกหนึ่งข้างก็หนึ่งนาทีครึ่งเหมือนกัน ทอดเสร็จเราก็เอาเขามาพักให้เย็นสนิท ในถาดนั่นก็คือกระดาษซับน้ำมันนะคะของแมกโม หลังจากนั้นนะคะ ปุ้ยก็จะโรยไอซิ่งลงไป ส่วนไอซิ่งที่ใช้นะคะ เราจะต้องเลือกเป็นน้ำตาลสำหรับโดนัท เพราะว่าเขาจะมีคุณสมบัติในการทนความชื้น เขาจะไม่ละลายในหน้าขนมนะคะ อยู่ได้ทั้งวันเลย คือจริงๆแล้วว่าพอเราโรยน้ำตาลโดนัทตรงเนี้ย ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ขายได้แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวปุ้ยจะมีโรยผงเพิ่ม อย่างตัวนี้นะคะ เป็นผงสตรอเบอรี่ ตัวนี้เป็นผงมันม่วง สองตัวนี้นะ คือเขาจะละลายในอากาศง่ายมากๆเลย วิธีโรยก็คือให้เราโรยน้ำตาลโดนัทอะบนโดนัทให้หนาๆเลยนะ แล้วค่อยโรยเจ้าผงตัวนี้ลงไป เขาก็จะละลายยากมากขึ้น ทำแบบนี้นะคะ อยู่ได้ทั้งวันเลย นอกจากพาทำขนมแล้วนะคะ ปุ้ยก็จะพาเพื่อนๆเอาขนมมาใส่แพ็กเกจกัน แพ็กเกจที่ปุ้ยเลือกใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นกล่องหนึ่งปอนด์ทรงเตี้ยแบบมีหน้าต่าง ส่วนอันนี้เป็นกระดาษไขนะคะ ปุ้ยก็จะรองไว้ที่ก้นกล่องหนึ่งกล่องแบบนี้นะคะ สามารถใส่โดนัทญี่ปุ่นได้ทั้งหมด เก้า ชิ้น จริงๆแล้วอะตัวแพ็กเกจอะเขามีมากกว่านี้นะ แต่อันเนี้ยปุ้ยยกตัวอย่างให้ดู เป็นแนวทาง เป็นไอเดีย เอาไว้สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่คิดว่าอยากทำขาย อยากเอาไปเป็นของฝาก ซึ่งแพ็กเกจในคลิปนะคะ ก็อาจจะช่วยเพื่อนๆตัดสินใจได้ง่ายขึ้น แล้วก็อันนี้เป็นแพ็กเกจอีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็นกล่อง snack box แบบมีหน้าต่าง ไม่ว่าจะเป็นตัวกล่องหรือว่าตัวกระดาษไขนะ จริงๆแล้วว่าเขามีหลากหลายสีมากเลย ปุ้ยเคยเห็น สำหรับตัวกล่องตัวนี้เราก็จะใส่ตัวโดนัทญี่ปุ่นได้ทั้งหมด สี่ ชิ้น ตามจริงแล้วว่ากล่องตัวนี้เขาใส่โดนัทญี่ปุ่นได้ทั้งหมด แปด ชิ้น แต่ว่าเป็นการใส่แบบโดนัทซ้อนกัน ที่ปุ้ยใส่แค่สี่ชิ้นเพราะว่าปุ้ยอยากให้เพื่อนๆน่ะเห็นความสูงของกล่อง ว่าจากโดนัทแล้วก็ตรงปากกล่องนะคะ เขาก็จะมีช่องว่างสำหรับช่องว่างที่เหลืออยู่ตรงนี้นะคะ เราสามารถตกแต่งหน้าโดนัทได้นะ อย่างเช่นเป็นผลไม้สด หรือว่าจะใส่ตัวกระปุก filling ลงไปอะค่ะ เอาไว้ให้เขากินคู่กับโดนัทญี่ปุ่นก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวปุ้ยจะทิ้งท้ายคลิปด้วยการ test ขนมให้เพื่อนๆดู ตัวผงสตรอเบอรี่แล้วก็ผงมันม่วงอะที่อยู่ในคลิป อันนั้นคือปุ้ยทำเองนะคะ จะไม่มียี่ห้อบอกให้ ปุ้ยจะฉีกให้ดูทุกสีแล้วก็ทุกรสเลย อย่างตัวนี้นะคะเป็นสีชมพูแล้วก็โรยผงด้วยสตรอเบอรี่ ซึ่งตัวเนื้อด้านในของเขานะจะนุ่มมากๆเลย อันนี้ฉีกให้ดูเพื่อนๆก็จะเห็นว่าเนื้อเขาละเอียดมากๆ ตัวสีนะคะเราอะเปลี่ยนจากสีแล้วเพิ่มเป็นผงแท้ๆเลยก็ได้นะ เราก็จะได้รสสตรอเบอรี่แท้ๆเลย ส่วนตัวนี้เป็นรสดั้งเดิม เพื่อนๆก็จะเห็นตัวเนื้อได้ง่ายขึ้น เนื้อเขาจะละเอียดมากๆเลยนะ หอมนมมาก แล้วก็ละลายในปากด้วย ตัวขอบนะไม่เหนียวเลย อันนี้ฉีกให้ดูนะคะ ส่วนอันนี้เป็นตัวรสมันม่วง บอกเลยนะคะว่าตัวโดนัทญี่ปุ่นสูตรนี้นะ นุ่มมากๆ รับประกันความนุ่มเลย สำหรับปุ้ยนะคะ ชอบทุกรสชาติเลย ยิ่งเราเอาโดนัทญี่ปุ่นนะไปจิ้มกับนมข้นหวานนะ อร่อยมากๆ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะชอบกินแบบไหน ทำกินแล้วมาบอกปุ้ยบ้างนะ ยังไงปุ้ยก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการทำขนม แล้วก็กลับมาเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ